ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาทดสอบ test เหยื่อกบ BTB 3.5 เซนนะครับ งาน handmade ครับ จากทาง BTB Fishing นะครับ วันนี้ทำ 3.5 เซนออกมาลอง test action ดูนะครับว่ามันจะกระโดดดีไหมนะครับ สักครู่ มีคลื่นน้ำมองไม่เห็น คลื่นน้ำมากวนน่าดูเหมือนกัน แนวนี้ น้ำเตียนๆหน่อย ฮะ ลงอีกทีนึง ลงอีกทีนึง เตียนๆครับ จะได้พ้นทิวน้ำ นี่นะครับ action ของ 3.5 ของทางร้าน BTB ครับเดี๋ยวโอกาสหน้า เอาตัว 5 เซนมาลองใหม่นะครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ เรียบร้อยครับ งาน test ครับ ช่อน ป๊อกหนึ่งตัว กบ BTB ครับตัวนี้ ฮะ ครับ หมายคลองน้ำน้อยๆนะครับ โอเค ครับ